ข้อสอบการงานอาชีพป สี่ หนึ่ง การจัดเก็บสิ่งของต่างๆในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีผลดีอย่างไร ตอบกอไก่ทำให้สะดวกในการหยิบใช้ สอง การรับประทานอาหารร่วมกันเราควรปฏิบัติอย่างไร ตอบงองูทุกคนรับประทานอาหาร พร้อมๆกัน สาม สิ่งใดแสดงให้ทราบว่ารับประทานอาหารอิ่มแล้ว ตอบคอควายรวบช้อนส้อม สี่ การจัดอาหารประเภทยำใส่จาน ควรใช้ผักชนิดใดประกอบการจัด ตอบขอไข่ผักกาดหอม ห้า วิธีการทำให้อาหารสุกโดยการใช้ไอน้ำคือวิธีใด ตอบงองู นึ่ง หก ถ้าต้องการให้ผักที่ต้มมีสีเขียวสวยงามน่ารับประทานควรใส่สิ่งใดในขณะต้ม ตอบกอไก่เกลือ เจ็ด การรีดเสื้อก่อนสวมใส่มีประโยชน์อย่างไร ตอบคอควายทำให้บุคลิกดี แปด การใส่เสื้อผ้าที่สะอาดจะเกิดผลดีต่อผู้สวมใส่ดังต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด ตอบขอไข่ทำให้ดูร่ำรวย เก้า การเก็บเสื้อผ้าใส่ตู้โดยแยกประเภทมีผลดีอย่างไร ตอบคอควายสะดวกในการหยิบใช้ สิบ การลบรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าก่อนนำไปซักเกิดประโยชน์อย่างไร ตอบขอไข่ทำให้ซักคราบสกปรกออกง่าย
ถ้าปุ่มเปิดปิดใช้ไม่ได้
สิบเอ็ด
จะบอกว่า
กระเป๋าเสื้อของส้มตะเข็บหลุด ดังนั้นเขาจึงใช้เข็มเย็บ
คือเวลา
โดยการ เนา
ก็คือ
นักเรียนคิดว่าเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบคอควาย ไม่ถูก เพราะการเนาเพราะการเนาเป็นการเย็บผ้าที่ไม่คงทนถาวร
คนที่บังคับ
สิบสอง
แต่ว่าแต่ซิมได้รับ
การที่เราจะ
ไอ้รอรับอย่างเดียวหรือว่าต่ออย่างเดียว
ยืดอายุเสื้อผ้าให้ใช้งานได้นานขึ้นอยู่กับ
ธนา
คือมันจะแกะเครื่องใส่ซิมไม่ได้
อะไร ตอบกอไก่การดูแลรักษา สิบสาม
เครื่องปุ๊บ
การเลือกแบบของเสื้อผ้าควรคำนึงถึงสิ่งใดมากที่สุด
ปุ๊บ เปิดไม่ติด เลย
ตอบงองูสถานที่ที่จะไป
อ๋อ หมายความว่าแต่แต่มัน
สิบสี่ เราไม่ควรสวมเสื้อผ้าสีเขียวอ่อนไปทำ
ตอนนี้เปิดได้อยู่แต่ปิดไม่ได้อีกแล้วถ้าปิด
ไป ทำงาน
ไปตลอดกาลไม่มีวันเปิดอีกเลย
ใด ตอบขอไข่
ขั้นตอนแรกใส่ซิมต้องปิด
งาน งาน
เข้าใจไหม ขั้นตอนแรกจะใส่ซิมคือต้องปิดขึ้น
งานฌาปนกิจศพ สิบห้า
ไม่เอาอะไรแต่ต้องจ่ายตังค์นะ
ปิ่นเป็นคนผอมสูงควรเลือกใส่เสื้อผ้าแบบใด
เออ ต้องเคลียร์กันก่อนเพราะตอนนี้เปิดไม่ได้
ตอบกอไก่
ถ้ากดขึ้นปุ่มเปิดปิด
ชุดลายขวาง
มันกดไม่ขึ้น อืม
สิบหก
หรือมันจะขึ้นบางครั้งใช้เวลา
เพราะเหตุใดจึงนิยมใช้ผ้ายืดตัดเป็นชุดพละ
ไหม
ตอบงองูเคลื่อนไหวคล่องตัว ได้ ได้ง่ายมั้ง
อ่ะแล้วแต่ลองดู
เจ็ด
สิบเจ็ด
เอาจริง
เพราะเหตุใดเราจึงควรแต่งกายให้สุภาพเมื่อไปวัด ตอบคอควาย เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่ สิบแปด การซ่อมแซมเสื้อผ้าต้องมีคุณสมบัติในข้อใด ตอบขอไข่ความละเอียด สิบเก้า การใช้เครื่องมือเกษตรอย่างระมัดระวังจะเกิดผลดีอย่างไร
แจ้ง
ตอบงองู
คือถ้าจะเป็นแบบนี้อยู่
มีความปลอดภัยในการทำงาน
นำ ซื้อตัวนี้
ยี่สิบ การทำความสะอาดเครื่องมือ หลัง หลังจากใช้งานเสร็จมีผลดีอย่างไร
ดีกว่าตัวนี้แน่นอน อยู่ที่จะ
ตอบคอควายทำให้ใช้เครื่องมือได้นาน
นี้แน่นอน และคุณสมบัติก็คือ พอจะเล่นเน็ตได้บ้าง
ยี่สิบเอ็ด ปวี
กวีใช้เสียง
ปวีใช้เสียมขุดหลุมเล็กๆเพื่อปลูกดอกไม้นักเรียนคิดว่าปปวีเลือกใช้เครื่องมือเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบงองูเหมาะสมเพราะเสียมใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆ ยี่สิบสอง ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยง ตอบกอไก่ชนิดของสัตว์เลี้ยง ยี่สิบสาม ถ้าสัตว์เลี้ยงตายควรทำอย่างไร ตอบขอไข่ขุดหลุมฝัง เอาไปขายไม่ได้นะคะ ยี่สิบสี่ การเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับงานช่างและประดิษฐ์มีผลดีอย่างไร ตอบคอควายประดิษฐ์ได้ ประดิษฐ์ได้รวดเร็ว
แต่ซิมนี่
ยี่สิบห้า
ถ้าได้เครื่องอื่นก็ซิมไปใช้ต่อได้
การเลือกวัสดุมาประดิษฐ์สิ่งต่างๆควรคำนึงถึงข้อใด
ถ้าพ้นหนึ่งเดือนไปแล้วไม่มีการเติมเงินเพิ่ม
ตอบกอไก่ความประหยัด ยี่สิบหก ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการประดิษฐ์เศษวัสดุเป็นของประดับตกแต่ง ตอบขอไข่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น
เครื่องดับนะ
ยี่สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่หลักการที่ต้องคำนึงถึงในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ตอบคอควายแหล่งจำหน่ายงานประดิษฐ์
วิธีการ ไปลองทดลอง
ยี่สิบแปด
ดู
ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการเรียนรู้งานช่างพื้นฐานประเภทงานไม้ ตอบงองูเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ไม้ได้ ยี่สิบเก้า ข้อใดเกี่ยวข้องกับงานไฟฟ้า ตอบงองู ติดตั้งคอมพิวเตอร์
และเราไม่ได้เป็นคนติดตั้งนะ
สามสิบ
แสดงว่าตัว
ในขณะที่ออสกำลังดูดฝุ่น แล้วมีคนมากดออดหน้าบ้าน
จะไปอยู่ตาม
ออสจึงรีบไปเปิดประตูโดยไม่ได้ปิดสวิตช์
หรือไปอยู่หน้าที่สองปัดได้ แต่อันนี้คือมันปัดไม่ได้
และถอดปลั๊กออก ออสปฏิ
นี่มันจะมีหน้าเดียว
ปฏิบัติตนเหมาะสมหรือไม่ตอบขอไข่ไม่เหมาะสม
หน้าแรกนี่จะมีหน้าเดียว ไม่ได้ปัดไปปัดมาก็จะไม่ได้
เพราะเปลืองไฟ
ถ้าวันใดวันหนึ่งมันเกิดปัดได้แล้วมันมีตัวอะไรแปลกๆที่
สามสิบเอ็ด ข้อใดเป็นความต้องการสูงสุดของการทำงานธุรกิจ
อันนี้เรา จำไว้ว่าเรามี อยู่บนหน้าจอเรามีอยู่แค่นี้
ตอบกอไก่ผลกำไร
ถ้ามีตัวอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นมา
สามสิบสอง ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ ขั้นพื้นฐานของธุรกิจ ตอบงองูบริโภค
ทำได้แค่นี้ ส่วนถ้าเครื่องมันจะร้อนแล้วดับตรงนั้นแก้ไม่ได้
สามสิบสาม สามสิบสาม
ตรงนั้นมันเสีย
คนขับรถแท็กซี่เป็นการประกอบอาชีพเกี่ยวกับธุรกิจประเภทใด
จอข้างใน ถ้าเราไม่ทำให้มันร้อนก็คือไม่มีโอกาส
ตอบขอไข่ธุรกิจการให้บริการ
เร่งการทำงาน ใช้งานปกติมันก็จะไม่ร้อนขนาด
สามสิบสี่ คนที่มีอาชีพค้าขายต้องมีลักษณะในข้อใดมากที่สุด
ใช้งาน มันไม่น่าควรจะดับ
ตอบ คอควายพูดจาอ่อนหวาน
จนมันร้อนจนดับ ของเรานี่มันจะไม่เหมือนเครื่องคนอื่นตรงที่
สามสิบห้า ข้อใดไม่ใช่
ร้อนไม่ได้ ถ้าเครื่องทำงานหนักหน่อยนึงมันจะไม่
คุณสมบัติ ของข้อมูลที่ดี ตอบงองู ตรวจสอบไม่ได้
ครับ
สามสิบหก การเก็บข้อมูลวิธีใด ต้องใช้ตาในการ รับรู้ ตอบขอไข่การสังเกตการณ์ สามสิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบ
งานนี้เขาจะมาเมื่อไหร่
สำคัญที่ทำให้ คอมพิวเตอร์ทำงานได้
โทรมา
ตอบกอไก่ Microsoft Word Microsoft Word สามสิบแปด ถ้าต้องการใช้ตัวอักษรแถวบน ต้องกดที่ปุ่มใดบนแป้นพิมพ์ ตอบคอควาย ชิฟ สามสิบเก้า อยู่ที่ส่วนใดของคอมพิวเตอร์และมีหน้าที่อย่างไร ตอบงองู แป้นพิมพ์ทำหน้าที่เลื่อนตัวชี้ไปมา สี่สิบ การทำงานของคอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องกับพลังงานใด ตอบขอไข่พลังงานไฟฟ้า